ข่าวแรกวันนี้นะคะไปที่วิกฤตในตะวันออกกลาง เพราะว่าผ่านพ้นมาร่วมหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะคะสำหรับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่ได้บรรลุไปแล้วก็มีผลบังคับใช้เมื่อ
ใช่ครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากทั้งสองฝ่ายออกมานะคะคุณนพรัตน์
ใช่ครับ เพราะว่าอิสราเอลได้กีดกันชาวปาเลสไตน์หลายพันชีวิตให้กลับไปยังบ้านเรือนของตนทางตอนเหนือของกาซาในวันอาทิตย์ครับ ขณะที่รัฐบาลกรุงเทลอาวีฟกล่าวหาว่าฮามาสละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอันเปราะบางระหว่างสองฝ่าย เพราะมีการเปลี่ยนตัวประกันที่รับอิสรภาพครับ สถานการณ์ตึงเครียดยังเกิดขึ้นในฝั่งเลบานอนเช่นกันครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลเปิดฉากยิงใส่ผู้ประท้วงเลบานอนที่ออกมาเรียกร้องให้มีการถอนทหารตามเส้นตายในวันอาทิตย์ในข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮสบอลลา ทางหน่วยงานสาธารณสุขเลบานอนเผยว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสอง คน และบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับด้านอิสราเอลระบุว่าจะไม่ถอนทหารเนื่องจากกองทัพเลบานอนไม่ได้ถอนทหารเร็วพอ ระหว่างที่เลบานอนยืนยันว่ากองทัพของตนไม่สามารถย้ายออกจากพื้นที่ดังกล่าวได้จนกว่าอิสราเอลจะถอนทหารทั้งหมดไปก่อน อีกด้านหนึ่งครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐแนะนำว่าประชากรส่วนใหญ่ในกาซาควรย้ายถิ่นฐานชั่วคราวที่อื่นรวมถึงอียิปต์และจอร์แดนเพื่อเข้าจัดการดินแดนที่เสียหายอย่างหนักจากสงคราม ซึ่งเป็นแนวทางที่จอร์แดนและชาวปาเลสไตน์ออกมาปฏิเสธอย่างรวดเร็ว และอียิปต์เองได้เคยปฏิเสธแนวทางความเป็นไปได้ดังกล่าวมาก่อนหน้านี้ เนื่องจากกังวลว่าอิสราเอลอาจไม่ยอมให้ผู้อพยพเหล่านี้กลับคืนถิ่นได้อีกต่อไปครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงกลุ่มฮามาส บาเซนนายิมกล่าวว่าชาวปาเลสไตน์จะไม่ยอมรับข้อเสนอเช่นนั้น โดยระบุว่าแม้ว่าจะมีเจตนาที่ดีภายใต้เงื่อนไขของการฟื้นฟูดินแดน และบอกด้วยว่าชาวปาเลสไตน์สามารถสร้างกาซาขึ้นมาได้ใหม่ให้ดีกว่าแต่ก่อน หากอิสราเอลยกเลิกการปิดกั้นการเข้าถึงพื้นที่ในกาซา เมื่อวันเสาร์นะครับ อิสราเอลมีกำหนดต้องเปิดทางให้ชาวปาเลสไตน์กลับบ้านทางตอนเหนือของกาซาผ่านระเบียงเนสซาริมที่เชื่อมต่อสองดินแดน แต่อิสราเอลระงับแผนดังกล่าวไว้จนกว่าฮามาสจะปล่อยตัวประกันที่อิสราเอลระบุว่าควรต้องปล่อยตัวมาในวันเสาร์ ด้านฮามาสกล่าวหาอิสราเอลว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงครับ กองทัพอิสราเอลยิงเข้าใส่ฝูงชนสามพื้นที่ในช่วงข้ามคืนวันอาทิตย์ครับฆ่าสองชีวิตและทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเก้าคน อ้างอิงข้อมูลจากโรงพยาบาลอัลอัลดาฮอสพิทอลที่ได้รับร่างผู้เสียชีวิตในเหตุโจมตีเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ขณะที่ไม่มีท่าทีใดๆจากกองทัพอิสราเอลออกมาในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนี้ แต่ว่าเมื่อวันเสาร์อิสราเอลอ้างว่าได้ยิงเตือนในพื้นที่ดังกล่าวในระหว่างที่เจ้าที่การแพทย์ท้องถิ่นระบุว่าชาวปาเลสไตน์ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งรายครับ หลังข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้นะครับ อิสราเอลก็ถอนทหารออกจากกาซาบางส่วน ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันอาทิตย์ กองทัพอิสราเอลได้เตือนให้อยู่ห่างจากกองทัพของตนที่ยังคงประจำการที่เขตกันชนในกาซาซึ่งอยู่บริเวณพรมแดนและระเบียงเนตซารินครับ ทั้งนี้ข้อตกลงหยุดยิงล่าสุดที่มีเป้าหมายยุติสงครามที่กินเวลา สิบห้า เดือน เริ่มต้นปล่อยตัวประกัน เจ็ด คนที่ฮามาสจับกุมตัวไปเพิ่มเติมนะครับ แลกกับนักโทษปาเลสไตน์ สองร้อย คน โดยอิสราเอลเชื่อว่ามีตัวประกันอีก เก้าสิบ คนยังอยู่ในกาซาขณะที่ข้อตกลงหยุดยิงฉบับใหม่ในเฟสแรกจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม มีเป้าหมายให้ปล่อยตัวประกัน สามสิบสาม คนแลกกับนักโทษปาเลสไตน์เกือบ สองพัน คนครับ สงครามอิสราเอลและฮามาสเริ่มขึ้นจากการโจมตีของฮามาสเข้าไปยังตอนใต้ของอิสราเอล ซึ่งกลุ่มติดอาวุธนี้สังหารผู้คนไป หนึ่งพันสองร้อย ราย และจับตัวประกันไป สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ อิสราเอลก็ตอบโต้กลับด้วยการนำเดินปฏิบัติการบุกกาซาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน คน ตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกาซาซึ่งไม่ได้แยกพลเรือนออกจากกลุ่มนักรบครับ ด้านความเสียหายหลังการโจมตีนะครับทำให้พื้นที่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ทำให้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชน สองจุดสาม ล้านคนในกาซาต้องกลายเป็นผู้ไร้ถิ่นฐานตั้งแต่สงครามนี้ประทุขึ้นครับคุณนิติการ